ผมจะไม่เล็กแล้วนะครับ iPad Pro รุ่นใหม่ไซส์บิ๊กเบิ้มอาจจะกำลังมาจะใหญ่จะยาวได้ถึงขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถ้าพูดถึงหน้าจอใหญ่ใน iPad นะครับผมหลายๆคนก็คงจะนึกถึงว่า เฮ้ย iPad Pro ปี 2021 ในขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วก็น่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับผมหลายๆคนก็บอกเฮ้ยขนาดใหญ่อันนี้เนี่ยมันช่วยให้ทำงานได้กว้างขึ้นได้ดีขึ้นนะครับจนเป็นที่มาถึงว่าเอาแค่มินิ LED ใส่อยู่ในแค่เฉพาะ 12.9 นิ้วนั่นเองนะครับผม 11 นิ้วเล็กไปนะคนใช้เยอะนะฮะก็เลยไม่ใส่มา ซึ่งไอ้ขนาด 12.9 นิ้วนะครับที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วนะฮะแต่มาร์คเกอร์แมนนะครับผมคนที่เป็นนักวิเคราะห์นะครับผลิตภัณฑ์ของ Apple นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยล่าสุดนะเขาได้ออกมารายงานนะครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยอีกสักพักนึงเนี่ย Apple เขากำลังซุ่มพัฒนา iPad ตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มอยู่ ซึ่งมาร์คเกอร์แมนนะครับเขาก็บอกว่าไอ้ตัวไซส์ใหญ่ตรงนี้เนี่ยอาจจะใหญ่ไปถึงขั้น 14 นิ้วหรือ 16 นิ้วเลยนะครับผมอันนี้มันก็ถือว่าเฮ้ยขนาดมันคุ้นๆนะเหมือนกับขนาดของ MacBook เลยนั่นเองนะขนาดของ MacBook Pro นั่นเองนะครับผมอันนี้พอมีประเด็นตรงนี้พูดมาแต่ไอ้ก็คิดว่าเฮ้ยถ้า iPad มันจะทำจอใหญ่ถึงขั้น 14-16 นิ้วเนี่ยมันจะไปทับลายกับตัวของ MacBook Pro หรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยในชิป M1 เนี่ยมันก็มาอยู่ในตัวของ iPad รุ่นปี 2021 แล้วนะครับผมมันก็เฮ้ยมันจะแบบไปแทนกันจะแย่งลูกค้ากันแบบนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ก็เนื่องด้วยแบบเฮ้ย iPad OS มันก็เริ่มทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้คล้าย ๆ คอมพิวเตอร์มากขึ้นแล้วนะมันก็เลยเกิดชุดความคิดนี้ขึ้นมานะครับว่ามันจะไปทับลายกันหรือเปล่าแล้วเพื่อนคิดว่ายังไงบ้างถ้าแบบว่า iPad จอใหญ่ถึง 14 ถึง 16 นิ้วเนี่ยเพื่อนๆจะซื้อกันหรือเปล่าคิดว่ามันใหญ่เกินไปไหมหรือว่าขนาด 11 กับ 12.9 นิ้วมันก็พอดีอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้ไอฟังนิดนึงแล้วกันแล้วก็อาจจะมีใครมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าเฮ้ยบางคนก็ชอบจอใหญ่บางคนก็ชอบจอเล็กอะไรประมาณนี้ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะแล้วนอกจากนี้เนี่ยทางมาร์ค เกอร์แมนนะครับเขาก็ยังบอกมาอีกนะนอกจากเรื่องของหน้าจอใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย iPad Pro ในปี 2022 นี้เนี่ยมีสิทธิ์นะว่าจะมาพร้อมด้านหลังนะครับผมที่เป็นแบบกระจกว่าทุกวันนี้เนี่ยในตัวของ iPad Pro เนาะเราก็จะคุ้นชินว่ามันเป็นแบบอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะครับผมเขาคาดว่าจะมีการพัฒนากลายเป็นกระจกเพื่อรองรับการชาร์จแบบ wireless แล้วก็สามารถชาร์จ reverse charge ให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ในอนาคตด้วยอันนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงเฮ้ยมันควรจะเป็นกระจกไหมหรือว่าถ้าคิดว่ามันเป็นกระจก มันจะช่วยให้ไม่งอหรือเปล่าหรือว่ามันไม่งอแล้วมันแตกเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์ประเด็นนี้มาด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังประมาณนี้นะครับเผื่อมีใครกำลังรอเกี่ยวกับตัวของ iPad รุ่นใหม่ๆอยู่อยากจะได้จอที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะมีรู้สึกว่าเฮ้ยใจชื้นว่าเฮ้ยฉันชอบ iPad จอใหญ่กำลังจะมาสำหรับฉันแล้วอะไรประมาณนี้จะได้ตั้งตารอตั้งตาคอยไปนะครับแต่ยังไม่ได้บอกนะว่ามันจะมาปีไหนว่ามันยังไม่บอกว่ามันจะมาปีไหนนะครับผมก็ต้องรอไปอีกนิดนึงก็มีเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะว่า Apple กำลังซุ่มอยู่นะครับเขาบอกมาประมาณนี้เนาะฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้รู้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋ รีวิว จะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวในการในคลิปต่อๆไปด้วยนะอีกหนึ่งฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไปแจ้งเตือนให้เพื่อนๆแล้วก็เข้ามาดูคลิปใหม่ๆของทางอาตี๋รีวิวได้แบบปุ๊บปั๊บเลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ